อันนี้ให้สองตัว
สองตัวสองตัว อ่า
เฮ้ย ศูนย์
ฟ้า
นี่นี่นี่
อ๋อจะอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ที่ประจำ
นะครับ งวดที่แล้วให้ไป เลขอะไรครับ
งวดที่แล้วให้สี่สี่งวดที่แล้วไม่เข้าแต่พ่อปู่ให้เข้า
อ๋อ
พ่อปู่มาคายลูกแก้ว ให้ศูนย์หนึ่งเก้า งวดที่แล้วนะ
อืม
ของแม่ของแม่ไม่เข้า
วันนี้เลยจะมาล้วงอีก
ใช่มาล้วงใหม่
หมายไหน
น่าจะเข้างวดนี้เนี่ย <laughs> หายนี่แหละ
วันนี้บอกตรงนี้บอกหายนี้เลย ครบทุกเลขไหมหายนี้
ฮะ
ครบทุกเลขอยู่เนาะ
ครบครบ
อ่าอธิษฐานจิตแล้วก็โชคแล้ว
เฮ้ย
นะครับ ยกขึ้นสูงนะ
เออเอาข้างนี้เลยเนาะ
ทางนี้เลยใช่ไหม
ได้เอาเลยแหละ
ตั้งจิตตั้งใจครับ
ตรงๆเด้อแม่
อืม
งวดที่แล้วไม่ให้งวดนี้ต้องให้เด้อ <laughs>
สี่
สี่ ลุ้นลุ้นลุ้น ข้างหลังลุ้น
ยื่นมาเลยครับแล้ว
หก
หก หกสี่ เราจะจับสามตัวเลยทีเดียวหรือว่าสองตัวครับ
ฮะ
จับสามตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่เอาสามตัวแล้วเดี๋ยวเอาสองตัวทีหลัง
อืม
สอง
สองสองสอง ไม่ต้องต้องโดนนะอ่า
เห็นไหม
เห็นครับชัด
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเอาสองตัว
อันนี้สองตัว
อันนี้ให้สองตัว
สองตัวสองตัว อ่า
เฮ้ย ศูนย์
อันนี้สองตัวนะครับ อ่าศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามบ่
ไม่แน่
ศูนย์ห้า
โอ้ ศูนย์ห้า สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยว กราบยังไงอะ
ก็สวัสดีก็วันนี้แหละได้เลข
อ๋อ อันนี้พี่ฟ้าก็มาล้วงไหแม่ฮันนี่ให้แล้วนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนถามหาอยู่ เลขไม่รู้ว่าจะโดนใจใครบางคนหรือเปล่า <laughs> ให้ไปหาซื้อเอาเด้อ
ครับ
พี่ฟ้าก็ไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมันจะมา
อืม
อันอันนี้มันได้อะไรนะหกอ่ะ สี่หกสองสามตัวนะนะ
ครับ
สองตัวมันได้ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าจะมาไหมเนาะ
อืมเราติดตามครับก็ได้แล้วเนาะเลขปิงปองสำหรับวันนี้นะครับพี่ฟ้าได้เลขตัวนี้ แล้วก็ เอฟ ซี ฝากขอมาด้วยคือเลขอะไรพี่ฟ้า
นี่ หนึ่งหกเก้าของพ่อปู่
อืม เอฟ ซี ที่นี่เขาก็มีโชคกับพี่ฟ้า
ใช่ งวดที่แล้วเขาก็ถูกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกันเยอะ
อ๋อ
เนี่ยพอพี่ฟ้าเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ให้ที่นี่เนี่ยเผื่อใครมีโชคมีบุญเนาะ ก็จะได้ซื้อกันไว้ แต่งวดนี้ชอบอยู่นะนี่
โดนโดนเลยโดนโดนมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเนาะ
จะจะเออ เออ
อ่ะวันนี้ก็อวยพร เอฟ ซี หน่อยครับ
จ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคน ปังปังรวยรวย เลขของพี่ฟ้าด้วยนะคะ
เฮงๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จากร้อยเอ็ดลูก
จ้า
อู้มาจากร้อยเอ็ด
ค่ะ
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่ง เอฟซี
ค่ะ
คนแรกพี่ฟ้านี่สวัสดีครับได้เลขตัวไหนครับเบอร์นี้
ค่ะค่ะ ค่ะ เอาน้ำเพลินเหรอวะหัน
ไอเอาเลขพี่ฟ้านี่แหละ
บ่ อ้าวแมนบอกจดผิดบ่นั่น
บอของยายข้างบนที่ยายจับได้ค่ะ
โอ้
ยายจับได้ปิงปองค่ะ
หาแปดสี่โอ้จะมักศูนย์หาน้ำเพลินกับหนึ่งหกเก้า
ค่ะ เพราะว่าอันตัวนี้เพราะว่ายายเห็นแล้วนะ
โอ้ บ่
ก็อยู่วัดคุณค่ะนอนน้ำวัดเลยโอ้
บ่
เฮ้
แต่ยายลำบากค่ะยายมาขายกระเป๋าก็เลยนอนน้ำวัดเลยค่ะ
อ๋อ เห็นหยังล่ะครับ
ยายเห็นศูนย์หาค่ะ
ไหน
ศูนย์ห้า
นี่บ่
ค่ะ
โอ้ยก็เลยตรงกันเลยเนาะเป็นยังบุญเนาะเอาลองดูครับกับพี่ฟ้า
เออ
นะจับปิงปองกันวันนี้เอออ่ะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆเนาะ
อันนี้
หมดหนี้หมดสินได้ยายเด้อไม่ต้องเล่เด้
ค่ะสาธุสาธุค่ะสาธุ
อครับ
ยายหมดหนีได้แล้วคุณหนูเด้อ
เอาละครับ
จ้า
เออ
ลำบากค่ะ
เอา
เมื่อคืนน่ะแทบจะไม่ได้นอนนะทั้งคืน
อ่า
เรียกอยู่นั่นแหละ
ครับ
เออ
เลขย้ำฝัน
ใช่ เรายังว่าอ้าวแกมาย้ำให้เราหรือว่าเราแบบคิดไปเองอะไรวะ เหมือนได้ยินคนเรียกอะ เออ
ฝันซ้ำๆเลยเหรอพี่ว่า
เออ ขวัญทั้งคืนนะอันเนี้ย แบบเหมือนพูดเข้าหูเราอะ
ว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันจะมาน่ะเออ แกพูดอยู่ที่ว่าแกเขียนใส่มือให้เราอะเนาะ
อืม
อื
เออแกพูดอยู่นั่นแหละพี่ฟ้าบอกว่า
ม
มันก็ถ้าพูดง่ายๆมันก็เหมือนตัวเดียวกันเลยนะเลขฝัน
มันจะมาตัวนี้ไหม ใช่
มันตรงกันเลยครับหนึ่ง
เลขไม่ได้ห่างกันเลยนะนี่
ใช่ครับ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเอออันนี้ก็แต้มหนึ่งเห็นไหมอ่ะ
ส่วนเลขที่พี่ฟ้าชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
นี่เลย
เห็นบอกไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้ว
ใช
โชว์ลอตเตอ่รี่
อยากรู้ว่าตัวไหน
อ่าเดี๋ยวโชว์ลอตเตอรี่ให้ดู อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
จริงนี่เนี่ย
ของจริงของ
เลข
จับมาแล้ว
จริง
เลขที่มักเลขที่ชอบ
จับมาแล้ว
เนี่ย
โอ้ชุดห้าใบ
โอ้ได้สามตัว
เนี่ย
เลย
สามสิบล้าน
สามสิบล้านนะคะ
อย่าลืมแบ่งแอดมินกับ เอฟ ซี ด้วยเด้อ
นี
เออ่ แต่พี่ฟ้าชอบมาก
อันนี้ตัวการอันนี้ตัวการโอ้ยแม่
ตัวกัน
เนี่ยเนี่ยตัวการ
อืม
สวยเนาะ
นะ
นี่แหละ
อืม
ของแท้ครับ
ของแท้
เนี่ยอ่า
อืม
เดี๋ยวจะหาว่า
เลขตัวเดียวเดียวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่าหมู
หยิบจับมาแล้ว
ใช่หยิบจับมาหมดแล้วทุกใบเลยเนี่ย
พอ พอพอหยิบมาแล้วนี่ก็ฝันเลยใช่ไหมครับ
ฝัน
ใช่แล้วฝันดีแกมาย้ำอีกนะ
ครับ
แต่พี่ฟ้าชอบหกเก้าเก้าหกอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมวันนี้
ใช่ชอบเหมือนไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะ
อ๋อ
และพอดีไปล้วงไปเขาไปทำเลขทำอะไรกันที่พ่อปู่องค์ดำเนาะ
จ้า
อาจารย์อะไรนะ
แซมแซม
อาจารย์เสด็จ
จะเด็ดบ่อ๋อจะ
จะเด็ดจะเด็ด
เอออาจารย์เสด็จกงกันเลยหนึ่งเก้าพี่ฟ้าอัดเลยตอนนี้หนึ่งเก้า
เด็ดจะเด็ด
อืม
เก้าหนึ่ง
อ๋
เหมือนกันแต่
เออ
อ
ตอนนี้จะตรงกับอาจารย์ไหนหรือเปล่าเน้นหรือเปล่าก็
ไม่รู้เนี่ยตามตลอดเลยนี่
อืม
อัดมาหลายใบอยู่
อ่าอ่ะฝากไว้เป็นเพียงแนวทางนะท่านผู้ชมนะ
<coughs> ใช่เล่นชุดใหญ่มาแล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอื
<laughs>
มแต่ก็อยากจะให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่ฟ้ากับเอฟ
ใช่อยากให้ถูกทุกคนน่ะ
ซี ที่ติดตามพี่ฟ้ามา สองปีสามปีแล้วนะครับอืมเนาะตอนนี้ก็นะครับเป็นทางการก็ถ้าผมว่างผมก็จะมาทำกับพี่ฟ้านะครับในส่วนนี้ถ้าใครอยากดูคลิปตัวอะไรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับเฮงๆปังๆนะทุกๆท่านครับอืม
อืม เดี๋ยวฝาก
อืม เอฟ ซี ที่นี่เขาก็มีโชคกับพี่ฟ้า
ใช่งวดที่แล้วเขาก็ถูกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกันเยอะ
อ๋อ
เนี่ยพ่อพี่ฟ้าเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ให้ที่นี่เนี่ยเผื่อใครมีโชคมีบุญเนาะก็จะได้ซื้อกันไว้แต่งวดนี้ชอบอยู่นะนี่จะจะเออ
โดนโดนเลยโดนโดนมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเนาะ
เออ
อ่ะวันนี้ก็อวยพร เอฟ ซี หน่อยครับ
จ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนปังปังรวยรวยเลขของพี่ฟ้าด้วยนะคะ
เฮงๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า